มาครับมา เหลาเส้นตอกกันนะครับ เส้นตอกไว้นะครับ เตรียมทำตอกสันหนูนะครับ เป็นงานเส้นตอกก้านลานนะครับ เส้นไหนได้เราก็ทำไปนะครับ เส้นไหนไม่ได้ก็ทิ้งนะครับ เราก็ ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆเตรียมไว้นะครับ เตรียมเส้นตอกไว้ หลังที่เรา ลบเหลี่ยมเสร็จนะครับ เราก็จะมาแต่ง ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะ นี่ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับเหลาไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้ต้องได้ผ่าอีกนะ ผ่าอีกหน่อย นะครับเราก็แต่งก่อนนะครับ แต่งว่ามันจะเป็นเส้นตอกแบนหรือเส้นตอกไม่แตงนะครับ พอมันได้ที่เรารู้แล้วว่าเราจะทำเป็นเส้นตอกอะไรแล้วก็ มาแต่งให้มันได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับพอได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็ มาไล่เหลานะครับ เหลาเสร็จแล้วก็มาแต่งลบเหลี่ยมนะครับ ลบเหลี่ยมทุกด้านเลยนะครับ เราก็จะเสร็จไปเราก็จะเป็นอันเสร็จนะครับในการเหลานะ ก็ได้เส้นตอกหนึ่งเส้นนะครับ เตรียมไว้นะ เนี่ยก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ขูดน้อยนะครับนี่ ได้เส้นตอกนะครับก้านลานนะครับแบบนี้สวยๆนะครับเตรียมไว้ แบบนี้จะเป็นเส้นตอกติวนะครับเปลือกก้านลานนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปคัดเอาทีหลังนะครับ จะไปคัดเอาเส้นตอกทีหลังนะครับ ว่ามันเป็นเส้นตอกอะไรนะครับจะเป็นเส้นตอกก้านลาน เส้นตอกติวก้านลานหรือว่าเส้นตอกแบนนะครับ เดี๋ยวเราไปคัดนะครับตอนนี้เป็นช่วงเหลาก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปคัดเอาทีหลังนะครับ โอเคก็เสร็จไปอีกหนึ่งเส้นนะครับเป็นติวนะครับก้านลานนะครับเส้นนี้ เดี๋ยวครับ